ใส่มืออะไรจังว่าเนี่ย ใส่บวงมาคักดอกพี่น้อง อืม บ่เผ็ดเดี๋ยวมันหลูไปเนาะพี่น้องเนาะ งัด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนนะครับ มื้อนี้ครับมาพบกับบ่าวยัดนะครับพี่น้อง ในช่อง ครัวสาวป่วงกับบ่าวยัดนะครับผม มื้อนี้มาในเมนู เขาเอิ้นเมนูหยังหนอ
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกวันนี้มีสาวป่วงมานั่ง
พิเศษ พิเศษ หมูสามชั้นกับสันคอหมู
อืม
อืม
สาวป่วงเพิ่นคือมาตั้งกล้องให้พี่น้องเพิ่นสิลงไปขายยำให้ลูกค้าเพิ่นแล้ว
ลูกค้าทายอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ อันนี้เขาเอิ้นน้ำหยังสาวป่วง
<laughs> น้ำข้าวปุ้นไอ้น้ำซาว
น้ำซาวน้ำยี่สิบครับพี่น้อง อืม twenty <laughs> หัว โอ้ย เทนั่นบ่ได้เด้อพี่น้องเอาจังซี่ล่ะ อืมสิหล่นบ่นอพี่น้อง แต่ว่าสิหล่นบ่
บ่เหลือ
บ่เหลือเนาะอุ้ยหวด ใส่พริกเนาะพี่น้องเติมพริกลงไป โอ้ย พริกซ้ำนี่บ่เผ็ดซ้ำเอียงก็มาม่าเผ็ดมื้อนั้นเนาะพี่น้องยัด
ใส่อีกจากสองบวง
อืม
เออ
ซ้ำนี่ก็ได้การแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คือสิคนบ่ได้ดอกผมว่าพี่น้องเลยน้ำสิล้น เดี๋ยวสดก่อน อืม โอ้ยนัวดีคักพี่น้องเอ้ย ใส่แม่งคักเบิ่ง อืม สุดยอด มาครับพี่น้องแซ่บๆแล้วกันข้าวปุ้นเช้า หยัด โอ้ย อืม หอมครับพี่น้องหอมปลาแดก สงสัยชาวปวงมันใส่อันนั้นพร้อมเขาเอิ้นหยังก่อน น้ำปูนะพี่น้องของคนเนื้อนะครับผม อืมผักยั่วๆ อืม ข้าวปุ้นเจ้ายังใส่หอมหมูสันๆพี่น้องเลย อืม <laughs> ก็เอิ้นหยังก่อนแคบหมูสับปวง ถอดไข่ถอดไข่พี่น้อง อืม กรอบพิลึก อืม ใส่เมนูครับพี่น้องเอ้ย มาด้วยครับแซ่บๆร่วมกันครับผม อืม ขออนุญาตใส่มือเลยครับพี่น้อง
Nope.
แซ่บผดโพ่นี่พี่น้องเลย อืม เกิดยังเนี่ย สะระแหน่สะระแหน่ ใส่มืออะไรจังว่าเนี่ย ใส่บวงมาคักดอกพี่น้อง อืม อืม จะไม่กรอบเอาพี่น้องอ่ะ อืมโอ้ยน้องน้องเนาะ ในผักบุ้งเพิ่น มาเบิดสวนพี่น้องอ่ะ อืม ข้าวปุ้นซาว ภาษาพม่า เขาเอ่ยยังกับภาษาพม่า นาเซหรือบาโจพี่น้อง ภาษามอญกับพม่าแหละนาเซกับบาโจเลยพี่น้องแปลว่ายี่สิบ <laughs> อยู่กับคนมอญคนพม่าหลายพี่น้องนะหมาใส่โขดลาย ปะคะ อืม สนามสนาม อืม ข้าวปุ้นนี่ประมาณโลหนึ่งมาแล้วพี่น้องเลย
Wow.
หมูสามสัตว์ เติมเติม อืม บ่เผ็ดมันหลูไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม คำโตๆ มาครับ งัด อืม เขาเอ่ยเรื่องผักผักกระจอง ลวกครับ อืม อืม กระลำกระลำ อืม สุดยอดเลย บ่เผ็ดมันหลุดไปพี่น้อง บ่เผ็ดกับบ่สะใจนะครับพี่น้อง <coughs> บ่เผ็ดบ่แซ่บเพิ่นว่า นี่แหละเผ็ดๆแล้วมันยังแซ่บ กดมาจักหน่อย อืม อืม ซับปวงเฮ็ดให้มื้อนี้คักเลยพี่น้องเลย ลงไปขายยำแล้วลูกค้าสั่งยำ อืม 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 หมูกรอบแซ่บปวงคักคักพี่น้องครับ
Wow.
ปลาขากันนี่แข็งเนี่ยผมมีญาติพี่น้อง ยำด้วย
Wow.
อืม แห้งแก่แห้งมั่นครับพี่น้อง พี่น้องผู้ละคนบอกสิว่า ก็บ่ไปแห่งกินกบมันหลวงบอกสิว่าเนาะ <laughs> กบมันแห่งบ่ได้พี่น้อง ตอนนี้ก็พอแล้ว อืม การกินมื้อนี้ก็สิมุ่มมั่มจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม อืม อืม คักอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบอกเอาครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เกินเบอร์พี่น้อง หมูมันแซ่บสิบ่ได้กินเนาะพี่น้องกินแต่กินแต่ข้าวปุ้น <laughs> ขนมจีน บวมบ่คัก มือมือ คนเฮา กินมือพี่น้องสมัยโบราณไปกินแตงสีได้ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำเด้ครับผมแซ่บคักเลยพี่น้อง เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งเหือแล้วพี่น้อง เหือไหลแล้วตอนนี้ อืม มันเขียวครับพี่น้อง อืม โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย อยากให้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำดีครับแซ่บคักกะดีได้พี่น้องบ่ได้เว้าเอาครับผม สาวปวงเฮ็ดแซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืมอิ่มอีหลีเลยบาดเนี่ย ข้าวปุ้นเป็นโลพี่น้องเอ้ย เกี่ยงแอแซ่บเลือดได้น้ำชนบ่ได้แล้วเผ็ด <laughs> มักกินเผ็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บแต่ว่าลิ้นบาง กินบ่ค่อยได้ปานใดดอกครับแต่ว่ามักมักเผ็ดแห้ง กสิลาพ่อแม่พี่น้องไปนะครับมื้อนี้ ก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวยัดกับสาวปวงในช่องครัวสาวปวงกับบ่าวยัดเนาะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้บ่าวยัดกับสาวปวงไปนานๆเด้อครับพี่น้อง มาเป็น เอฟ ซี นะครับผมอยากมี เอฟ ซี คือแต่บ้านเพิ่นเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ